เเมฝงจังจ๋าระเเสียงเอาเมียของเขาสั่งนาโอ๋มื้อนีเดีจ๋เฮาปันปวนหวันคนัแต่เจ้าเมียเขาพุ้นตนุวาผู้อยู่นันนมือแห้งที่้เป็นตาายแต่นอใจ เพืุน้ำเาเข่าูกเน่าไม้ตาจงเมือเจ้าของกรต่างอนองซ้อนตนเฮาสามื่ผัวแล้วกรตามยาขออาสาเป็นผัวน้อยไันเฮียงเจ้าแล้วคุณนใจโอ้ i no, no. คนในทีวันนี้17คณะด้วยกันดำโดยท่านโดโโรวีรพงษ์วงศินป์หมอลำศิลปินพูไทยเป็นนายกสมาคมค่ะนี่คือความยิ่งใหญ่ที่เหนือกว่าความยิ่งใหญ่พี่น้องขาในช่วงนี้อยากขอเวลาสักครู่หนึ่งเพื่อให้พี่น้องทุกท่านได้ร่วมบันทึกภาพกับหมอลำทั้ง17คณะนะอยู่ด้านล่างก็ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยนะคะหมอลำขาค่ะ,คะ okay. เชินดีต้อนรับทุกท่านที่เป็นมารับชทุกท่านหลังเีวทีเชิญรีวิวทีนะครับและก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ในการสุภาพบุรุษบนแกเพงท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกอบตผู้บริหารตลอดจนตัวแทนค่ะเรียกเชิญเลยค่ะร่วมบันทึกภาพร่วมกันค่ะเชิญค่ะด้านหลังนะคะท่านบัวทอเหมียวสวัสดิ์ภาขาเรียนเชิญค่ะเชิญค่ะอาบน้ำ นี่คือความยิ่งใหญ่ของพวกเรานั่งได้บอขันนั่งบ่ได้แต่ให้ท้าผู้ยิ่งนั่งแต่ได้ผู้หญิงนั่งผู้ชายมายืนข้างๆจะได้สวยอันผู้ใดอยากสัมผัสใกล้ชิดกับหมอล่ำยาบมากพี่น้องยาบมากค่ะค่ะ,อ,ะอันชุดยืนค่ะว่าเป็นชุดนั่งยับขึ้นมากสก่คัญวิธีชุดยืนก็คงต้องบอกว่าน,นี่คืออีกหนึ่งความภาคภ,ภูมิใจของ หมอลำกระละสนของพวกเราน้องมานั่งกาขบเน,นี่ยลูกโอเคค่ะนี่คือความยิ่งใหญ่จริงๆคงต้องบอกว่าหมอลำจบลงแล้วพี่น้องเสียงแจ๊วๆจ้วส่มซืนทยพี่น้องรองขาตื่นหา่าวร่ำยาวตองวยดูดูค่ะตูหลูเจ้าผู้พ่อดอกต่างยังเงินหางข้างดีเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีความสุขถูกยามมีมากไกลอันก็ความเจ็บไข่วัดไอให้ไก่ห้างขอให้อยู่สืบสางเมื่อบานอยู่กระเสษม เล่าข่าวเปลือกไห้สูงเพียงปลายตานเด้อพี่น้องลองทำเด้อเล่าข่าวสารให้สูงเพียงปลายพาวหน้าข่าเจ้าให้ไกล้สูดสายตาค่ะหน้าข่าวีมวให้ไก้สูดเสียงฮ้องให้พี่ว่ามองต้องเป็นผูนอนนั่งให้เจ้ามีเงินมีข้าเต็มถุงเต็มไทยห้เจ้ามีเงือนหลังไงแอมฟ้ากระดานหอเจ้ามีโลกพี่หลานนั่งห่มจากลาบห้เจ้ามีโชคพีลาบโยดีมีแห้งแบนเมื่อไปให้ได้แสงแพงเมื่อไป ให้ได้แก้วมันนี่ลำคาคำ้ถูกผูผูกก้นค่ะขันมัะเื้อหอดบานสุขสำราญเดิอคุณน้านได้มานซอยกันสืบสารเมื่อนี้บุญเจ้าจังนลายค่ะขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราในวันพรุ่งนี้อย่าลืมว่าช่วงกลางวันเราจะแข่งขันกรองเสงและในช่วงภาคกลางคืนเราจะได้ชวกับวงดนตรีวัยรุ่นแต่ได้ทุกรุกระดับ หมอนทำได้หมดสตริงได้หมดเพื่อชีวิตได้หมดนั่นก็คือวงทีเล็กซึ่งเป็นลูกหลานของชาวกลาสินเราส่วนในช่วงกลางวันก็จะประกวดแข่งขันกรองเสียงลืมไม่ได้พลาดไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ขอเสียงขอบคุณกับทีมงานบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะและขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุภชาติปุญญเพง็งพร้อมทีมงานค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภา,า,าพดิฉันดรอเดรรเคสนแสนชาก่าพร้อมด้วยครับพร้อมด้วย